เจ้าโซนี่ สามสิบสอง นิ้ว เสียบปลั๊กแล้ว ไฟไม่ติด ไฟไม่เข้า
จะเป็นโซนี่ โมเดิล เค แอล วี ขีดสามสอง บี เอ็กซ์ สามห้าศูนย์ ครับ เพื่อนๆ เครื่องนี้ถ้าสังเกตดีๆแล้วนะครับ มาสังเกตอีกทีครับผมตะกี้ไม่ได้สังเกตเข้าใจว่าไฟไม่เข้า อันที่จริงแล้วถ้าสังเกตดีๆมันจะมีไฟเข้าอยู่นะครับ แล้วก็ แอล อี ดี สีเขียวกับปิ๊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 บอาการเหมือนกับว่า เอ่อไฟจ่ายไม่สม่ำเสมอครับขึ้นขึ้นลงลงอะไรประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้นแล้วเรื่อง เรื่องเรื่องทีวีเครื่องนี้ก็คืออาการไฟเข้า แต่ว่าไฟสีเขียวกระพริบเบาๆครับ หลังจากที่เราแกะฝาหลังออกมาก็ให้ตรวจสภาพ โดยโดยทั่วไปของเครื่องก่อนนะครับ อันนี้เรามาเช็ค สภาพของพวก ซี ต่างๆว่า มันมีบวมหรือแตก หรือไม่อย่างไรบ้างพวก C พวก R ต่างๆเราก็ต้องตรวจดูครับ ตรวจดูตรงไหนมันแตกมันเผามันไหม้ มันบวม เราก็ตรวจดูก่อน ตรวจดูโดยทั่วไปก่อน ตรวจดู สายต่างๆ เรียบร้อยอะไรยังไงอยู่ไหม อันนี้เป็นบอร์ดเมนบอร์ดครับ เมนบอร์ดคงคิดว่าน่าจะเป็นช่วงหลัง หลังจากที่เราได้เช็คภาคจ่ายไฟก่อน อันนี้ตรวจดูแล้วก็ไม่มีซีบวมไม่มีอาไหม้ไม่มีซีแตก ก็โอเคเดี๋ยวเราก็มาแกะบอร์ดภาคจ่ายไฟเพื่อดูปริ้นล่างแล้วก็ตรวจเช็คเรื่องไฟเรื่องอะไรกัน ดังนั้น เราก็ ต้องทำการ เช็คไฟต่างๆก่อนครับ ว่าไฟตรงไหนขาดตกบกพร่องอย่างไรบ้าง อันนี้ผมจะลองมาเช็คไฟ ไฟตำแหน่งนี้ก่อนนะครับไฟที่ไปเลี้ยงบอร์ด อันนี้ หาไฟสิบสองโวลต์มีไหม มีเปล่าสิบสองโวลต์ ผมได้ลองทำการลอย สาย connector ของ ภาคไฟแรงสูงที่เลี้ยงจอนะครับ ผมได้ลอยออก แล้วแล้วก็ มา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 วัดไฟตำแหน่งสิบสองโวลต์ อ่า สิบสองโวลต์ตำแหน่งนี้ก็คือเขียนว่า T-con T-con วี ซี ซี ปรากฏว่าไฟมันจะสวิงนะครับสักครู่เดี๋ยวสลับสายมิเตอร์ก่อน มันจะสวิงอ่ะตอนนี้ไม่มีแล้วเมื่อกี้ยังมี ตรงนี้ตำแหน่งเขียนว่า T-con วี ซี ซี สิบสองโวลต์ หายไปแล้วไม่มีเมื่อกี้สวิงสวิงอยู่ผิดปกติอยู่เดี๋ยวผมจะลองถอดสายแพ ที่ไปลองเลี้ยง T-con ดูนะครับ ว่ามัน ว่ามันจะโหลดที่ภาค T-con ไหมอาจจะโหลดที่ภาค T-con แล้วก็ทำให้ไฟสวิงก็เป็นได้ ลองลองลองแกะดู ลองลอยออกแล้วก็มาเสียบปลั๊กใหม่ ไม่ได้จับขากล้องไว้นะครับเพราะว่า เดี๋ยวมันมันมันมองไม่ชัดเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนจะมองไม่ชัด เพราะว่ามันจะอยู่ไกลถ้าถ้าจับขากล้อง ตอนนี้ไฟ T-con นี่ก็ T-con วี ซี ซี สิบสองโวลต์ก็ยังไม่มา ส่วนไฟ ไฟหลัก ไฟ สามจุดสาม โวลต์ก็มีก็มีแล้ว สิบสอง โวลต์ สิบสอง โวลต์มีไหม สิบสอง โวลต์ก็มานิ่ง สามจุดสาม ก็มานิ่ง แต่ จุดนี้ ไม่มี อันนี้ก็ไม่มีไฟ T-con ไฟ T-con on ไม่มีไฟ T-con วี ซี ซี สิบสอง โวลต์ก็ไม่มี น่าจะเป็นที่ ชุดจ่ายไฟนี่แหละ เดี๋ยวผมจะแกะภาคจ่ายไฟมาดูบอร์ด มาดู ปริ้นใต้บอร์ดกันดูครับว่ามันสึกมันกร่อนอะไรบ้างไหมพวกตะกั่วอะไรต่างๆ ผมได้นำภาคจ่ายไฟ มาตรวจเช็คแล้ว ก็ปรากฏว่าภาคจ่ายไฟปกตินะครับ ไม่มีปัญหาอันใด ในเมื่อภาคจ่ายไฟปกติ ก็แสดงว่าเป็น น่าจะเป็นที่เมนบอร์ดครับเดี๋ยวจะไปตรวจดูเมนบอร์ด อีกครับผม ผมได้ทำการเช็ค เมนบอร์ดครับ เช็คพวก อุปกรณ์หลักสำคัญต่างๆที่อยู่ในเมนบอร์ด ไม่ว่าจะเป็นไดโอดหรือว่า อาร์ ต่างๆเช็คโดยคร่าวๆนะครับนะ แล้วก็ไม่เจอตัวเสียแต่ว่า เมื่อพลิก ด้านหลังของบอร์ด ก็ปรากฏว่า มันจะมี รอยไหม้อยู่ที่ ตำแหน่ง บอร์ด ไอ ซี ซี พี ยู ครับตัวตัวใหญ่ตัวแม่มาเลย นะครับ เนี่ยครับ จะเป็นรอย อ่าไม่ไหม้ดูไม่ไหม้อยู่หน่อย นะครับก็คาดว่า ตัวเสียคือ ต้องเป็น ตัว ซี พี ยู ครับ คือตัวนี้ เพราะฉะนั้นก็ต้องทำการหาบอร์ดมาเปลี่ยนครับ เดี๋ยวจะให้ เพื่อนได้ชม บอร์ดใหม่กับ บอร์ดเดิมว่ามันต่างกันยังไงครับในตรงตำแหน่งนี้นะครับ ผมก็ได้หา บอร์ดใหม่ที่จะมาเปลี่ยนแทนบอร์ดเก่าอันนี้คือบอร์ดเก่านะครับ ดูสีมันจะออก แดงๆหน่อยนะครับ เกรียมๆหน่อย นะครับส่วน ส่วนบอร์ด บอร์ดใหม่เนี่ยนะครับ สีมันจะเขียว สวย อ่าไม่มีรอยไหม้ อันนี้จะมีรอยไหม้ เนี่ยครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนบอร์ดครับ เปลี่ยนบอร์ดใหม่แล้วเราก็มาลองเครื่องกันครับนี่ผมได้เปลี่ยนแล้วครับบอร์ดใหม่ แล้วก็เราจะมาลองเครื่องดู กดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผิดพลาดตรงไหนขออภัยให้ผมด้วยครับ วันนี้ไม่ได้ตั้งกล้องครับถืออย่างนี้แหละครับ เดี๋ยวเรามาชมภาพครับว่าเป็นจังได ก็สวยงามปกติครับ ใช้ได้ครับท่านพี่น้อง ก็สรุปว่า เครื่องนี้บอร์ดเสียครับท่าน เมนบอร์ดเสีย เผื่อว่าเพื่อนๆ เจออาการอย่างนี้ก็ได้สรุปกันง่ายๆหน่อย ครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
ก็เดี๋ยวเราไปตามดูเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเรื่องนี้มันเป็นประเด็นที่ต้องตามต่อเนื่องด้วยนะครับ